นี่เป็นพันธุ์แท้อีกประเภทหนึ่งของรองเท้านารีครับ ดอกโตมากเลย ดอกโตมาก เท่าฝ่ามือครับดอกนี้ ก็ใบใหญ่ เขียวใหญ่ เรียว แต่ดอกนั้นจะโตมากเลย แทงช่อออกมาจากกอ ก็สูงมัน6 นิ้ว จะมี3กลีบแล้วก็คือ1กระป๋อง กลีบบน ก็ ประมาณ2นิ้วครับ ซ้ายขวาก็ประมาณ2นิ้ว กระป๋องนี้ประมาณเก็บ2นิ้วแล้วนะครับ ดอกใหญ่มากเลย ถ้าฝ่ามือดูแล้ว สีเหลืองมีน้ำตาล ลายออกมา เป็นพันธุ์รองเท้านารีพันธุ์แท้อีกชนิดหนึ่งจำชื่อไม่ได้ วิโลซัม ชื่อเวโลซัมครับ เป็นแบบนี้ เวโลซัมครับ ดอกใหญ่ ที่สุด สีเหลืองสดใส ใบสมบูรณ์ หาชมยากครับรองเท้านารีพันธุ์แท้ ไม่มีให้เห็นแบบนี้ ดอกโต กลีบดอก เด่น สีเหลือง น้ำตาลเขียวมีหมด ครับ นี่ครับ ที่กรนี้นะครับ ดูแล้วน่าจะปลูกยาก ต้นดอกใหญ่การดูแลน่าจะ ต้องใส่ใจให้มากกับรองเท้านารีพันธุ์นี้นะครับ ที่กระป๋อง ดอกโต สีสวย มันเลี่ยมเลย ใบเขาจะหนาเป็นเรียวยาวครับ ต้องใช้ไอน้ำในการ ให้ดูชุ่มชื่นตลอด ครับ ไวโรเซียม ไวโรซัมครับชื่อครับ รองเท้านารีไวโรซัม